เป็นไหล่ยึดนะเวลามันยึดไหล่มันจะปวดแถวรักแร้เนี่ยเหมือนไหล่มันตึงๆมากนะเราดัดแขนเนี่ยการดัดจะมีท่าดัดที่ ที่ให้มันคลายนะ เราค่อยๆดัดไป ดัดให้มันคลาย ค่อยๆนะ เริ่มเริ่มเราจะเอานิ้วโป้งเนี่ยลงไปก่อนอย่างนี้นะถ้านิ้วโป้งลงไปค่อยๆดัดลงไปนะ พวกพวกที่เวลาไหล่มันตีดอะไรเงี้ยเราค่อยๆดัด ดัดมากนะ เจ็บไหมเนี่ยค่อยๆคลายที่ไม่ใช่ไหล่ติดนะเราเรียกว่าไหล่ยึดเราจะค่อยๆดัดไปเรื่อยๆแล้วเราค่อยๆบิดมืออย่างนี้ นะถ้าเราบิดเลยก็ได้แต่อันนี้ค่อยๆไงเรามีเวลาเราก็ทำเยอะหน่อยเราก็ค่อยๆดัดไหล่ไป ตึงไหม
ตึงค่ะ
นะโดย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 ที่หูเป็นหลักนะชิดชิดหูเป็นหลัก ชิดมากๆเห็นไหม แล้วก็ค่อยๆพอมันยืดสิเราค้างไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเราก็ค่อยๆมา มันจะเป็นการไอ้ ดัดไหล่ที่ทำให้ ไหล่ไม่ติดนะนะ นี่นะ เห็นไหมนี่ก่อนสักสิบที นะ แล้วก็นี่อีก อย่างนี้ สองอย่างนี้ไหม แค่นี้ก็เอาอยู่แล้ว เนี่ยลองฝึกดู เนี่ยสิบก็ค้างไว้ นะเราก็เอามือมาหมุนมาอย่างนี้ มาหันหาหาหาเราอย่างนี้นะแล้วก็ถอยหลังมาหน่อยหนึ่งเราก็ถอยหลังเราก็จับปลายนิ้วมันอย่างนี้นะเราก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนีบมือหนีบไปเลยนะ นะอันนี้ก็เป็นการคลายไหล่ นะนี่คือการดัดไหล่แบบแบบ ไหล่มันยึดที่ว่าไม่ใช่ไหล่อักเสบนะที่ไม่ใช่ไหล่ติดมันจะยึดตึงๆเงี้ย ก็ลองไปดัดดู